ในเรื่องของอานิสงส์ คุณงามความดีต่างๆให้ทาน กับสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มีอานิสงส์ ให้ทานกับสัตว์ใหญ่ก็มีอานิสงส์ที่มากกว่า ให้ทานกับมนุษย์ ก็มีอานิสงส์ที่มากกว่า ให้ทานแก่อริยบุคคลก็มีอานิสงส์ที่พอกพูนขึ้นไป ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าอานิสงส์ก็สูงกว่าทานต่างๆถวายทานเป็นสังฆทานแด่หมู่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานอานิสงส์ก็ยิ่งสูงขึ้นไป ถวายวิหารทานนะ สร้างเสนาสนะที่อยู่อาศัยให้ผู้คนได้ปฏิบัติธรรม ก็มีอานิสงส์ที่พอกพูนขึ้นไป ให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงก็มีอานิสงส์ที่สูงขึ้นไปอีก นี่คือในส่วนของทาน นะ ถ้าพูดถึงการสร้างบุญกุศลเราจะนึกถึงอะไร ใส่บาตรสวดมนต์ฟังธรรม นะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารนะ อันนี้ก็เป็นบุญกุศล แต่บุญกุศลที่สูงกว่าในส่วนของทาน พระพุทธองค์ตรัสว่า มหาทาน เป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ถ้าพูดถึงมหาทานทานอันยิ่งใหญ่ โยมจะนึกถึงอะไร หมายความว่าเราต้องทำบุญ มากๆเจ็ดวันเจ็ดคืนอย่างนั้นหรือเปล่าถึงจะเรียกว่ามหาทาน พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีล งดเว้นจากการเบียดเบียน คือมหาทาน เป็นการให้อภัยทาน ให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่มีภัย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ศีลโยมงดเว้นจากการเบียดเบียนจัดว่าเป็นมหาทานอานิสงส์สูงกว่าบรรดาทานที่กล่าวมาทั้งหมดเลย เพราะว่าอะไร ถ้าทุกคนไม่เบียดเบียนกัน โลกร่มเย็นไหมโยม ต้องมีทหารไหม ต้องมีตำรวจไหม ต้องมีอาวุธสงครามไหม ต้องมีการทำร้ายประหารประหารกันไหม ไม่มีโลกจะร่มเย็นมากสรรพสัตว์ทั้งหลายจะอยู่กันได้ด้วยความไม่เบียดเบียน จึงเป็นมหาทาน ผู้ที่ไม่เบียดเบียนใครอ่ะอยู่ที่ไหนที่นั่นก็ร่มเย็น ศีลเนี่ยงดเว้นจากการเบียดเบียนเป็นมหาทาน รักษาศีลร้อยปี อานิสงส์ยังไม่เท่ากับ เกิดสมาธิแม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง ฝึกสมาธิโยมอานิสงส์สูงกว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเลย เจริญสมาธิฌานสมาบัติร้อยปีเนี่ย อานิสงส์ยังไม่เท่ากับเกิดวิปัสสนาญาณ เห็นการแตกดับของรูปนามตามความเป็นจริงแม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง เจริญวิปัสสนาญาณอานิสงส์สูงมากเป็นมหากุศล พระพุทธองค์ถึงทรงตรัสว่า บ่อเกิดแห่งบุญกุศลทั้งปวงเนี่ยถ้าจะพูดได้ถูกก็คือสติปัฏฐานสี่ ฝึกสติปัฏฐานเนี่ย จิตที่เป็นกุศลก็เกิดขึ้น สมาธิความตั้งมั่นก็เกิดขึ้น ปัญญาการรอบรู้ในกองสังขารก็เกิดขึ้น วิมุตติการหลุดพ้นก็เกิดขึ้น นี่คือวิธีการเพิ่มพูนอริยทรัพย์อันประเสริฐจนบารมีธรรมเต็มเปี่ยม ฝึกสติปัฏฐานสี่ในทุกๆวัน จะดีกว่าไหมแทนที่เราจะทำมาหากินสะสมทรัพย์ทางโลกอย่างเดียวเนี่ย เจริญสติปัฏฐานสี่ในทุกๆวัน สะสมอริยทรัพย์อันประเสริฐให้แก่ตัวเองในทุกๆวัน ถ้าโยมฝึกในทุกๆวันเนี่ยจนบารมีธรรมโยมเต็มเปี่ยมแก่รอบโยมสามารถหลุดพ้นเป็นสมุเฉทประหาร หลุดพ้นจากวงจรแห่งวัฏฏะสงสารได้ เกษียณจากวัฏฏะสงสาร นั่นคือคุณค่าที่แท้จริง ของการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา